มานี่เลย มานี่เลย มานี่มานี่ มานี่ มานี่ตามมา สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม Chen คนล่าฝันวันนี้ผมพามาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำแม่มอกนะ วันนี้ผมมา 11 โมงแล้วครับดูบรรยากาศเมื่อเช้าฝนตก ก็เลยตัดสินใจมานะครับ 11 โมงละ 11 โมงกว่าๆบรรยากาศสุดยอดฝนเพิ่งหยุดนะครับยังไม่หยุดดีเลยนะเนี่ย ก็เดี๋ยวเรามาตามชมกันครับจะมีผลงานให้ชมมากน้อยแค่ไหนนะวันนี้ มาสาย อ่ะลุยกันเลยครับ ลมยังแรงอยู่เลย มานี่สับ ดูดเลยท่านผู้ชม จิบปุ๊บดูดเลย ใส่ปากมันเลย ใส่ดีด้วยนะครับตัวนี้ นี่มันเหยื่ออะไรเพนซิลชะโดจัมโบ้รู้จักไหม ชะโดป่าตอปล่อยลงเยอะไม่ได้ ชะโดป่าตอเต็มปาก โอ้โหอ้วนมากตัวนี้ งัดขึ้นมา โอ้โหเต็มปากเลยท่านผู้ชม อมเต็มปากไปเลย มานี่ ยังไม่ยอมยังไม่ยอม ดื้อ ดื้อโอ้โหแรงดีจัดครับปลาจิบ เข้าสวิงซะดีๆเรียบร้อย อ้วนเป็นลูกหมูเลยตัวนี้ อึ๊บ หลังงอนะครับ หลังงอแบบโอ้โห เขาเรียกชะโดซิกแซกกันเนี่ย โอ้โห ดูดลงไปเกือบมิดท่านผู้ชม เกือบมิดเลยตัวเนี้ย สักครู่นะครับ โอ้โห มิดเลยตัวเนี้ย อีกนิดเดียวมิด ถึงหัวเหยื่อเลย นี่นะครับลอกที่ใช้ G-Max กัปตัน New G-Max กัปตันตัวใหม่นะครับนี่สีสันสวยงามมากนบแต่งแขนแต่งอุปกรณ์แต่งครบ ราคา1,000 กว่าบาทท่านผู้ชม ตีไวตีไกลตีลื่น กอเนี่ย smooth มือดีมากนะ แล้วก็สาย PE G-Max ถัก 8+1 PE 3 นะครับ สายฟูโรคาร์บอน60 ปอนด์เป็นฟูโรคาร์บอน 100% ของ G-Max นะ นี่ มาดูเหยื่อกันท่านผู้ชมมาดูไซส์กันโอ้โห ตัวนี้นี่บอกเลยว่า กัดได้สะใจมากอะจิบขึ้นมาอย่างนี้ อากาศแบบนี้ ดูนะท่านผู้ชม เกือบมิดอมเข้าไปนะ เพนซิลชะโดจัมโบ้ ของมันต้องมีครับดูนะครับ11 เซนอมไปเกือบมิด เหลือโผล่เขาออกมาแค่นี้เองผู้ชมดูไซส์ โอ้โห ยาวๆคดๆหลังฮะ แต่อ้วนนะ เย้ มาแล้วเพนซิลชะโดจัมโบ้เต็มปากเต็มคอเลยอันนี้ เย้ ของมันต้องมีครับ ตัวนี้เป็นงานไม้ปั๊มฟอยนะลวดหนา1 มิลเส้นเดียวตลอดตัวความแข็งแรงนี่ไม่ต้องพูดถึง ตัวนี้ผมได้ปลามาประมาณ40 ตัวละดูนะ พุนยับ แต่ใช้งานได้ปกติตัวเบ็ดเนี่ยมาให้อย่างนี้เลยครับสปิดลิงแข็งตัวเบ็ดคมแข็งทะลุทะลวง ดูนะครับ โอ้โห สุดจัดมาชมกันต่อ ท่านผู้ชม เห็นทั้งตัวเดินไกลเร็วไปหน่อย เกือบไป โดดใส่ทั้งตัวเลยท่านผู้ชมเห็นซิ่วชะโดจัมโบ้ มัน เดินไกลเร็วไปหน่อยนะ ช่วงระยะที่ตามสั้นไปหน่อย เอาไหม มานี่มานี่ฟับ กัด กัดมานี่ มาแล้ว โดดสะบัดโดดสะบัด โดดสะบัดเด้อ โดดสะบัดเด้อ มานี่ขึ้นมานี่ นี่มันเหยื่ออะไรเพนซิลชะโดจัมโบ้มึงรู้จักหรือเปล่า เบ็ดคมแข็งทะลุ ทะลุ มานี่ เรียบร้อยอีกหนึ่งแต้ม นี่เลย รอกที่ใช้ เคาะผิวน้ำ G-Max กัปตันรอบ7นะครับ สีสันสวยงาม ชุดแต่งนอบแต่งแขนแต่ง ครบตีไวตีไกลตีลื่น แล้วก็ สาย PE G-Max ถัก 8+1 PE 3 สายฟูโรคาร์บอนเนี่ย60 ปอนด์เป็นฟูโรคาร์บอน 100% ของ G-Max นะครับ มาดูเหยื่อกันมาดูไซส์กัน นี่เลยเหยื่อที่ใช้ เพนซิลชะโดจัมโบ้ ตัวนี้เป็นงานไม้ปั๊มฟอยล์ลวดหนา1 มิลเส้นเดียวตลอดตัวนะครับ ตัวนี้เป็น 11 เซน นะ ตัวเบ็ดเนี่ยมาแบบนี้เลย split ring แข็งเบ็ดคมแข็งทะลุทะลวงความแข็ง 4x แกะกล่องตีได้เลย เพนซิลชะโดจัมโบ้ของค่าย Chen ลัว สุดยอด ถ้าไล่มาเนี่ยบางทีอะ ปลารุ่นนี้มันจะเร็วนะครับเราเคาะยั่วมาหน่อยเดี๋ยวมาตาม กัดจนโดนสีม่วงๆเลยตัวนี้เย้ โอเคมาอีกหนึ่งแต้มท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวชมกันต่อ ไล่ถึงนี่ท่านผู้ชม โอ้โห ไม่โดนโอ้ย มาดิ ไม่โดนอีก มานี่ตามมาเหรอ ต้องอย่างนี้ ตามมา โดดซัดเต็มๆครับตัวนี้ เต็มปาก โดดใส่เต็มๆเลยตัวนี้ มานี่ มาอีกหนึ่งแต้มท่านผู้ชม นี่เลยล็อกที่ใช้ G-Max กัปตัน ตีไหวตีไก่ตีลื่นชุดแต่งสวยงามมาก รอบ7นะครับตัวใหม่ แล้วก็สาย PE G-Max ถัก8บวก1 PE 3 สายฟูโรคาร์บอน60 ปอนด์เป็นฟูโรคาร์บอน 100% ของ G-Max ครับ มาดู เหยื่อมาดูไซส์กัน เล็กใหญ่โดนหมด นี่เลยเหยื่อที่ใช้ ตีจิบชะโดผิวน้ำเพนซิลชะโดจัมโบ้ งานไม้ปั๊มฟอยล์ลวดหนา1 มิลเส้นเดียวตลอดตัวความแข็งแรงนี่สุดยอดนะครับ11 เซน ตัวเบ็ดเนี่ยมาแบบนี้เลยแกะกล่องตีได้เลย นะท่านผู้ชม เน้นแข็งแรงครับ หมายหนึ่งแต้ม หลังฝนโอ้โห ว้าวไปชมกันต่อครับ นี่เลย นี่เลยนี่เลยโอ้ยตามมาดูท่านผู้ชมนี่แหละก็รอมาหน่อย ตามมาดูด น้ำเนียนๆอย่างเงี้ย จิบหัวหมูเลยนะ มานี่ แรงดีจัด แรงดีจัด ปลาจิบ เต็มปากเลยท่านผู้ชม ตามมาดูดสะใจมาก รอกตัวนี้มีเสียงนะ G-Max กัปตัน เวลาเบรกออกมีเสียงเบรกไหล เต็มเงี้ยงชะโดลูกหมู มานี่ เต็มเงี้ยงอย่างเงี้ย โอ้โห โดดโดด โดด เข้าสวิงได้ดิ เรียบร้อย มันรู้จักกันบ้างนี่มันเหยื่ออะไร อ้วนตุ๊บเลยตัวนี้ อ้วนจริงๆนี่เลยครับ New G-Max กัปตัน ตีไวตีไกลตีลื่นสีสันสวยงามมากนบแต่งแขนแต่งชุดแต่งครบนะครับ มาแบบนี้เลย แล้วก็สาย PE G-Max ถัก8+1 PE 3 สายฟลูโรคาร์บอน60 ปอนด์เป็นฟลูโรคาร์บอน 100% ของ G-Max มาดูเหยื่อกันท่านผู้ชม มาดูไซส์กัน ไซส์ประมาณ4 โลได้ตัวนี้4 โลได้ โอ้โหอ้วนมาก ปลาจิบแรงดี นี่เลยเหยื่อที่ใช้ เพนซิลชโดจัมโบ้งานไม้ปั๊มฟอยล์ลวดหนา1 มิลเส้นเดียวตลอดตัวนะท่านผู้ชมมีทั้งหมด5 สี ตัวนี้เป็นตัวเบ็ด ความแข็งเนี่ย 4x นะครับ เบ็ดเบอร์1แข็งมากคมแข็งทะลุทะลวงเห็นไหมครับโดนเงี้ยงเดียวเอาอยู่ มาให้แบบนี้เลยสปีดลิงก็แบบนี้เลยแกะกล่องตีได้เลยเพนซิลชโดจัมโบ้ของค่ายเชลัว เป็น11 เซนนะตัวนี้ โอ้โหของชอบชโดมีหรือยังมีหรือยัง ว้าว สีม่วงๆดุดุ ตีไปก็เคาะๆถ้าไล่มาเนี่ย สมมุติว่า เราเห็นว่าไล่ไม่ทันเราก็หยุดรอแป๊บหนึ่งเราก็เคาะต่อนะครับถ้ามาใกล้เหยื่อแล้วเดี๋ยวพุ่งดูดเอง เย้ ไป จะชมแต้มต่อไปครับ ตามถึงนี่ท่านผู้ชมตกใจหมด เกือบไปแล้ว โอ้โหตามมาถึงเรือเลยนะสะดุ้งเลย ไม่โดนอีกโอ้ยขอหยุดท่านผู้ชม ตามมันดูดนะ เนี่ยขอหยุดเงี้ย เหมือนกับพงอะนะ ตามมาดูดไม่โดนท่านผู้ชมโอ้ เกือบไปแล้ว มานี่ มานี่เลยรับ พุ่งใส่เลยท่านผู้ชมโอ้โห ตีตกปุ๊บมันพุ่งใส่เลยนะ ชะโดโหบิน โอ้โห จิบขึ้นมาเบาๆดูนะไซส์ แต่ละตัว อ้วนๆทั้งนั้น พุ่งใส่เลยของชอบเพนซิลชะโดจัมโบ้ ของชอบชะโดเขาละ มานี่ เบ็ดมันโขมไอ้น้อง เต็มเงี้ยง เบ็ดเดิมๆแกะกล่องตีได้เลย เป็นไง อ้วนๆทั้งนั้น ชะโดจิบ โอ้โหเบาๆเอา ไปพันคันสปูนเขาอีก เรานี่มันหาเรื่อง ไปติด เหยื่อสปูนเขาอีก เรานี่มันหาเรื่อง จะรอดได้ยังไงนี่มันเหยื่ออะไร โอ้โห อ้วนๆอีกแล้ว นี่เลย รอก G-Max กัปตัน ตีไวตีไกลตีลื่น 2,000 มีทอนนะท่านผู้ชม ชุดแต่งแขนแต่งครบ ตัวนี้เป็นรอบ7ข้อผิวน้ำเหมาะสมมาก แล้วก็สาย PE G-Max ถัก 8+1 PE 3นะครับสายฟูโรคาร์บอน60 ปอนด์เป็นฟูโรคาร์บอน 100% ของ G-Max มาดูเหยื่อกันนะผู้ชมมาดูไซส์กัน ขึ้นมาหายใจเบาๆอย่างนี้ไม่รอดสิครับ นี่เลยเหยื่อที่ใช้ เพนซิลชะโดจัมโบ้ งานไม้ปั๊มฟอยล์ลวดหนา1 มิลเส้นเดียวตลอดตัว ท่านผู้ชมของมันต้องมีนะ เบ็ดเนี่ยผมบอกเลยแกะกล่องตีได้เลยนะมาอย่างนี้เลยนะครับสปิดลิงแข็งเบ็ดคมทะลุทะลวง ความแข็ง 4x คิดดูท่านผู้ชม เต็มปากไม่ต้องกลัวเพนซิลชะโดจัมโบ้ ตัวนี้11 เซนนะว้าวอีกหนึ่งแต้มสีม่วง โอ้โห ไปเดี๋ยวชมแต้มต่อไปกัน ครับวันนี้ก็พอได้มันนะครึ่งวันท่านผู้ชมมาถึงก็ 11 โมงกว่าแล้ว กว่าจะได้ปลาก็เล่นเอาเที่ยงบ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ลมมานะครับเพิ่งมาได้ตีเมื่อกี้ กัดสนุกนะพูดถึง นี่เลยเหยื่อเพนซิลชะโดจัมโบ้ ของมันต้องมีท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้จะเดินทางกลับบ้านแล้วครับแล้วก็ขอบคุณอุปกรณ์จาก G-Max และโทมาน่า ไว้พบกันใหม่ทริปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ บ๊ายบาย